สวัสดีครับผม พบกับสายล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้พามาดักไก่กันสักหน่อยครับผม นี่ครับ บ่วงครับ วันก่อนขี่รถมานี่นะครับผม มันบินออกมาจากป่านี่นะครับ มาเยอะอยู่ครับผม แต่เวลาซุ่มก็ไม่มีมานะครับ ต่อก็ไม่มีจะเข้านะครับผม พอขี่มาไม่มีปืนนะครับ มาเลยครับ เต็มหมด วันนี้ก็เลยเอาเหยื่อเป็นข้าวโพดนะครับผม ข้าวโพด ไม่รู้ว่าจะกินหรือเปล่านะครับ มันคลุกยามาด้วยนะครับผม ข้าวโพดเขาจะเอาไว้ปลูกนะครับ นี่ครับผม เข้าไปนำเนี่ยพี่น้อง วันก่อนเห็นอยู่สี่ตัวนะครับผม ออกมาจากนี่นะครับ ข้างในนี่มันจะเป็นดอยนะครับผม เดี๋ยวไปหาดูรอยครับ มันหาเขี่ยหากินอยู่แถวไหนครับผม ถ้ามันมีรอยเขี่ยแล้วก็จะใส่ตรงนั้นเลยนะครับผม นี่เป็นบ่วง 40 บ่วงครับผม มื้อนี้ ออกมานำนี้ครับ ต้องหาดูรอยเขี่ยมันนะครับผม ไก่ป่าครับผม มื้อนี้ไก่ป่าแท้ๆ แล้วพี่น้อง นี่ครับผม รอยเขี่ยทั้งนั้นเลยครับผมนี่ นี่ครับผม รอยเขี่ยพี่น้อง นี่นะครับผม นี่ครับ รอยเขี่ยนะครับ โอเค ดักหม่องเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวใส่คืนนะครับผม เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ ยุงเยอะครับผม นี่นะครับ เลาะไปนู่นครับผม เรียบร้อยครับ เดี๋ยว นี่ครับ โปดครับผม โรยไว้น้ำนี่ครับผม รอดูรับชมครับผม ผลงาน จะมีหรือเปล่านะครับผม ต้องรอรับชม เอาไว้นี่ก่อนนะครับผม แค่นี้ ยุงเยอะครับผม ลืมเอายากันยุงมา โอเคพี่น้อง ฝากกดติดตามรับชมด้วยครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับผม คลิปหน้ามาอัปเดตนะครับ นี่ ฝากไว้เท่านี้ก่อนพี่น้อง มื้ออื่นมาดูครับผม ไปก่อนนะครับ ยุงเยอะครับผมมื้อนี้ โอ้ หมานหมาน